เจอกันอีกแล้วนะครับพี่น้องผมมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งความหลากหลายของปลานะครับ น้ำก็ใสใสครับนี่ครับปลานิ่นนี่ลอยเข้ามาจังสีเลยนะครับอ่างนี่ ปลานิ่นปลาตะเพียนปลาชะโดใหญ่นะครับนี่ครับ นะ โอ้น้ำใสอยู่ อาจจะใสฮะทีมงานเฮาก็ ครับ คือเก่ามานี่ ตามล่าปลาใหญ่คือเก่า ครับไม้เป็นปลาแหนปลาบัว หลังจากได้เห็นหน้าตาอันหล่อเหลาของเฮาแล้วเดี๋ยวผมพามาลุยกันเลยครับบาดนี้ น้ำจุดนี้ใสครับใสแบบมองนี่สบายตากันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นแล้วผมมาเจอกับหอยครับบักหอยขมครับบักหอยจูบหรือบักหอยขมนะครับ ใส่กะอู้ใส่ใหญ่พี่น้องผมอดใจบ่ได้ครับได้ทิ่มจมวกเก็บเอา หอยกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็3-4หน่วย5หน่วยเต็มกำมือเลยนะครับ เป็นหอยขมใหญ่นะครับนี่อุ้ยเป็นตอนซ่อนพี่น้องผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเอาหมักหอยสักก่อนครับ นี่ก็เป็นปลานิ่นไส้สวยครับ2ตัวนะครับ ผมก็ เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากพี่น้องสักก่อนนะครับบ่ทันได้จังหวะยิงนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น ซากของปลานวลจันทร์ใหญ่นะครับหรือว่าปลายี่สบนะครับ มานอนตายอยู่นี่แต่เหิงปานใดก็บ่ฮู้นะครับ นี่ครับเป็นซากค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ แล้วผมก็ได้มาเจอกับตะเพียนครับจังหวะนี้บ่รอช้าครับค่อยๆขยับเข้าไปลั่นไกลครับ เหมือนจะโดนเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ถือกับแปลกคือกันนี่อุ้ยแต่เสียดายครับนี่เป็นปลาตะเพียนไซส์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่ จังหวะนี้มาเจอกับปลานิลครับนี่อุ้ย2ตัวไซส์สวยเลยครับเอาตัวใดดีข้าตะเลือกหลายปลาก็ได้หันหลังให้ผมนะครับแต่ก็ได้มาแอบอยู่นี่นะครับผมก็ค่อยๆขยับเข้าไป ขยับเข้าไปครับจังหวะนี้เอาแท้ครับนั่นครับ นี่ครับเรียบร้อย เป็นปลานิลหลุมนะครับใส่1 กิโลกว่าเลยนะครับปลาตัวนี้ นี่ครับปลานิลค่อยๆเหล่มุ่นให้มันเข้ามาหาคนครับ เข้ามาอีก เข้ามาอีกได้จังหวะแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับหลุมเพิ่นอยู่แถวนี้นี่เอง มาเจอกับเป็นฝูงปลาชะโดนักล่านะครับ แต่ว่า รุ่นนี้ก็มีไซส์ประมาณข้อแขน หนึ่งนะครับ แต่ว่าผมบ่ทันเอาครับ เพราะว่าปลา ก็ยังตัวน้อยนะครับ ยังบ่ทันได้ไซส์ต้องการที่เราเอานะครับ ไซส์1 กิโล เดี๋ยวขอปล่อยไปก่อนครับ จังหวะนี้ลอยมาเจอเป็นน่าจะเป็นฝูงปลาซิวเนาะพี่น้อง ช่วงนี้เป็น ปลาซิวอ่าวครับปลาซิวน้อยซิวสอยครับ จับกลุ่มกัน ช่วงหน้าฝนนะครับและแล้วผมก็ได้มาเจอกับปลานิลครับ ปลานิล2ตัวนะครับ ระยะยิงอยู่ที่4 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมตัดสินใจยิง วัดดวงเบิงนี่ โดนครับ จังหวะนี้ใส่เสียงครับใส่เสียงเรียกปลานะครับ ปลาก็ได้ยินเสียงแล้วก็ลอยเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเฮาค่อยๆขยับตัวเบาๆพอได้จังหวะแล้วก็ลั่นไกเลยครับ ชะโดครับชะโด อุ้ยนี่ครับ เรียบร้อยครับ ปลานิลนี่มักจะแอบอยู่ที่ความมืดนะครับ ผมเห็นแต่เงานะครับ จังหวะนี้ผม หันมานะครับ เห็นแต่เงาแดงๆผมก็ ลองยิงเดาเบิ่งครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นึกว่าเป็นปลานิลน้อยนะครับ ที่ไหนได้เป็นปลานิลไซส์เกือบ2 โลเลยนะครับ จุดนี้น้ำค่อนข้างจะใสครับนี่ปลานิลเห็นแต่ไกลๆครับ เห็นไกลๆเห็นแต่เงาค่อยๆตีฟินเบาๆมา นี่ครับ2-3ตัวอยู่นำกันเฮาเลือกยิงตัวใหญ่สุดครับนี่ครับเรียบร้อย เบิ่งหน่วยบักหอยพี่น้อง โอ้ยบักหอยหอยอันขมครับ ฮู้ บักหอยขม เห็นมันหน่วยใหญ่ก็เลยเก็บเอาครับที่นั่น แต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย มาเอาละ เอาไม้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ ผลงานพันบิว พ่อบ่อยู่หั่น น้ำมันเลิกเนาะ
โอ้ไปพอตัวหนึ่งปลานิ่น ใส่งามอยู่
นี่ครับพี่น้อง
ยิ่งมาทัน
โอ้ยปลาดูใหญ่ตัวหนึ่งปลานิ่นปลาตะเพียน แม่งามอยู่ อาจจะใส่โลอยู่ดอกโลกลัวพุ่นละนี่ครับ นี่
โอ้หลาย
สำหรับมื้อนี้ที่ได้ขอลาพี่น้องไปซ้ำเวลาฝนก็กำลังไล่มาแล้ว กำลังขึ้นครับขึ้นถีบมาเลย นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวพบกันไหมครับ
อืดมันตัวนี้ไง
ไม่ยาก
มันเป็นหอยจูบดึกนี่